สตรีสิริเกศเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดศรีสะเกษก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2482 พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ ในปีพุทธศักราช 2498 ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการพัฒนาโรงเรียนและพระราชทานนามสิริเกศอันเป็นสิริมงคลนามและเป็นสีแห่งเมืองศรีสะเกษอย่างยิ่ง โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดศรีสะเกษ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสตรีสิริเกศนับแต่ปีพุทธศักราช 2499 เป็นต้นมา สิริเกศโรงเรียนนามพระราชทานจึงเป็นเหมือนศูนย์รวมใจ ในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมองค์กร ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความมุ่งมั่นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มอบความรักและเมตตาต่อศิษย์ ประดุจดังลูกของตน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยศาสตร์พระราชาที่สะท้อนความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ผู้ปกครองและชุมชนจึงเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นต่อสถาบันที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนสตรีสิริเกศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ปัจจุบันมีนักเรียนมากกว่า 3,000 คน เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 250 คน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานรานังสิริ ปัญญาเป็นสิริ คือมิ่งขวัญของคนทั้งหลาย โรงเรียนสตรีสิริเกศส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน มีความก้าวหน้าทางการเรียน ตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยยึดมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 มีการเปิดโครงสร้างหลักสูตรที่หลากหลาย ทั้งห้องเรียนปกติและห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ ห้องเรียนพิเศษ SMTE ห้องเรียนพิเศษ ESMT ห้องเรียนโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ หรือ English Program ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์สุขภาพเพื่อการแพทย์ ห้องเรียนพิเศษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เน้นภาษาอังกฤษ และห้องเรียนพิเศษกีฬา
การดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล เรียนดีมีความสุข โรงเรียนสตรีสิริเกศได้ส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้อย่างมีความสุข ตามศักยภาพของผู้เรียนใน 4 เวทีศักยภาพดังนี้ 1. เวทีศักยภาพด้านวิชาการ นอกจากหลักสูตรที่นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีเป้าหมายแล้ว โรงเรียนสตรีสิริเกศยังส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าทดสอบความรู้ในเวทีระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ 2. เวทีศักยภาพด้านกีฬา โรงเรียนสตรีสิริเกศส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาได้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งในระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ 3. เวทีศักยภาพด้านดนตรี โรงเรียนสตรีสิริเกศส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกด้านสุนทรียภาพอย่างสร้างสรรค์ 4. เวทีศักยภาพด้านการส่งเสริมอาชีพ เพื่อต่อยอดและพัฒนานักเรียนให้เรียนรู้ด้านการมีอาชีพในอนาคต นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมสมรรถนะรอบด้าน 1 คน 1 สมรรถนะ 1 ความสำเร็จ ด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี กีฬา และทักษะอาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับชาติ และระดับนานาชาติ เช่น นางสาววริศราติยวรนันท์ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันเคมีโอลิมปิกระดับชาติ ครั้งที่ 19 Thailand Chemistry Olympic ณ ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร นักเรียนรับรางวัลชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรมโลกครั้งที่ 13 ปี 2021 นักเรียนรับรางวัลแชมป์โลกประเภท Marching Street Parade รุ่น Division 2 ชนะเลิศวงโยธวาทิตโลก TWMC 2022 Thailand World Music Championship รางวัล WDSF Professional Division World Cup Latin จากการแข่งขันกีฬาลีลาศนานาชาติ King Cup Thailand Open ครั้งที่ 12 ปี 2023 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันโรลเลอร์สกีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2563 ประเภทโรลเลอร์สกีสปรินต์ซีไฟนอล รุ่นจูเนียร์ จากสมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดแห่งประเทศไทย ด้านกีฬา และเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว ณ ประเทศเกาหลีใต้
นักเรียนรับโล่เชิดชูเกียรติกิจกรรม Young Smart ยังทำดี ประเภทเด็กระดับประเทศจากกระทรวงวัฒนธรรมประจำปี 2566 นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันด้านทักษะอาชีพ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 ระดับชาติ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนสตรีสิริเกศมีความมุ่งมั่นส่งเสริมผู้เรียนให้มีศักยภาพรอบด้าน ตามปรัชญาโรงเรียนสตรีสิริเกศที่ว่า ปัญญานรานังสิริ ปัญญาเป็นสิริคือมิ่งขวัญของคนทั้งหลาย ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ